แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวนายแพทย์นิยมวิวรรธนดิฐกุล สสแพร่เขต 2 ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมาย และมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยและคณะ แถลงข่าวมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะ โดยเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ที่ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา นายแพทย์นิยมวิวรรธนดิฐกุล ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมาย และมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยและคณะ ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า โดยกล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้ามี 2 ประเภท คือ disposable e-cigarette หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้แล้ว และ refillable e-cigarette หรือบุหรี่ไฟฟ้าชนิดเติมน้ำยา ซึ่งการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชนในประเทศไทยทำให้เสียสุขภาพ โดยคณะกรรมาธิการได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมา 2 คณะ เพื่อดูแลเรื่องนี้อย่างรอบคอบ ได้แก่คณะที่ 1 คณะอนุกรรมาธิการพิจารณามาตรการด้านกฎหมายเพื่อควบคุมกำกับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย คณะที่ 2 คือคณะอนุกรรมาธิการจัดทำรายงานผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสำหรับการศึกษาของคณะอนุกรรมาธิการ ได้มีข้อเสนอแนะ 3 ข้อดังนี้ 1. กำหนดให้มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายอย่างจริงจัง 2. แก้ไขกฎหมายควบคุมการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า 3. ผลักดันให้การใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ถูกควบคุมตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ และประกาศคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค พร้อมฝากข้อสังเกตคือ 1. นิยามคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าให้ชัดเจนเพื่อบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ 2. ขอให้มีการประเมินในมิติทางกฎหมายทุกๆ 5 ปี หรือตามความจำเป็นเพื่อปรับปรุงกฎหมายให้มีประสิทธิภาพสำหรับการเดินทางในการศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการได้มีมติว่าจะเดินทางไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางกฎหมายเศรษฐกิจและสังคมที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นแหล่งผลิตและการใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่ผิดกฎหมาย แต่เยาวชนและประชาชนส่วนใหญ่ไม่ติดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ทั้งนี้เมื่อคณะกรรมาธิการมีข้อสรุปของการศึกษากฎหมายและมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว จะนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ
เขาเนี่ยมันต่างกับของเรามากนะครับนะครับการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆคือ มันต่างกันนะครับ ก็ การไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยนะครับนะครับคือเราแค่ไปดูงานนะครับ ไม่ได้ไปโน้มน้าวจิตใจเพราะทุกคนไม่ได้มีผลประโยชน์ นะครับ มีอิสระในการที่จะคิดที่จะทำนะครับ
แล้วการพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ยจะได้ผลสรุป เมื่อไหร่คะขณะที่ด้านนอกเยาวชนก็ตีจำนวนมากเมื่อไหร่เราจะได้
อ๋อเราก็เกือบจะสรุปจบแล้วนะครับนะเพราะว่าเรารอ ในเรื่องของกฎหมายตอนนี้กฎหมายทางอนุกฎหมายของเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตรวจสอบเสร็จแล้วก็นำเสนอแล้วมาปรับแก้ไขใน กรรมาธิการชุดใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อฝ่ายกฎหมายเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างก็น่าจะ เกือบจบนะครับ ส่วนอนุรายงานของเราก็ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับรอฝ่ายกฎหมายรออนุกฎหมายแล้วก็รอ ผลสรุปและก็ความคิดเห็นของทางกรรมาธิการทั้ง35ท่านนี้นะครับผมครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับผม ถ้าไม่มีก็ต้อง ครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับนะขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ช่วยกันชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนด้วยนะครับขอบคุณครับผมครับ